แว็บแรกคุณผู้ชมคิดว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันเหมือนหมีขาวไหม เอาละคุณผู้ชมหลังจากที่ดุดกลับมาจากประเทศจีนนะคะแล้วก็ทางหัวเว่ยเนี่ยพานดุดไปท่องเที่ยวนะเรียกว่าท่องเที่ยวตามแคมปัสของเขาต่างๆเนี่ยเรียกว่าเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มหมดเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกว่าแบบเป็นแบรนด์ที่มีความตั้งใจมากคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเวลามันผ่าน process กันอะมือถือหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสมมุติว่าเอาทุกอย่างมาประกอบรวมกันอะทุกๆยี่สิบหกวิคุณผู้ชมจะมีมือถือออกมาหนึ่งกล่องอะ เร็วมากเลยยี่สิบหกวินะแต่ว่าไปถามมาว่าไม่ใช่ว่าผลิตตั้งแต่แรกยันจบยี่สิบหกวิไม่ใช่นะหมายถึงว่าถ้าผลิตตั้งแต่แรกยันจบเนี่ยประมาณสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอมาประกอบร่างรวมกันใน process ขั้นตอนสุดท้ายแล้วยี่สิบหกวิมาหนึ่งอัน เร็วมากนะดุดนั่งมองอยู่โอ้แบบดีมากแล้วก็มีการตรวจ คิว ซี อะไรเยอะแยะมากเลยแล้วก็พานดุดไปแบบเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าร้านนะหัวเว่ยช็อปที่ยิ่งใหญ่มากก็ได้ไปจับนี่แหละ พี หกสิบ มันจะมี พี หกสิบ Art หกสิบ ธรรมดาแล้วก็หกสิบ Pro ซึ่งวันนี้นี่ พี หกสิบ Pro ดีมากคุณผู้ชมหลายๆอย่างเนี่ยมันมีสเปคที่ยอดเยี่ยมมากๆแบบนี้ต้องเช็คให้ละเอียดไปดูสเปคกันดีกว่าค่ะ สำหรับสเปคของตัวนี้นะผู้ชมก็คือคิวโก้หน้ากลมผมงามต้องตาอาโห บ้าไปแล้วคุณผู้ชมนี่คือ HUAWEI P หกสิบ Pro นะนี่ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเริ่มต้นจากน้ำหนักก่อนสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็ความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตรนะคะก็จะมีความหนานิดนึงเพราะว่าเซ็นเซอร์กล้องเขาก็เอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะน้ำหนักก็ใช้ได้เลยสำหรับสีที่ดูถือในมือท่านผู้ชมคือสี Rococo Pearl นะคะสำหรับสีนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือลวดลายด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อสิบคนหมายถึงว่าไปซื้อมาสิบเครื่องเนี่ยลวดลายด้านหลังจะไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวนะจะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เออดีนะมีแบบฉันซื้อสีนี้เหมือนกันนะแต่ว่าฉันไม่เหมือนใครนี่แล้วก็ตรง cover ของกล้องเนี่ยตรงเลนส์กล้องเนี่ยคุณผู้ชมเห็นว่ามันจะมีลวดลายแบบเดียวกับตัวเครื่องเนี่ยประดับไว้ด้วยนะเออมันดูเท่มากสำหรับตัวนี้นะคุณผู้ชมด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วเป็นจอแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ที่สามารถปรับ refresh rate ได้นะคะตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยทีเดียว รวมถึงตัวของ พี ดับเบิลยู เอ็ม dimming นะคะตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่มีการกระพริบที่ถนอมสายตาระดับที่น่าพอใจให้ touch sampling rate อยู่ที่ สามร้อย เฮิรตซ์ แล้วก็ให้ความลึกสีมานะคะที่ หนึ่งพัน ล้านสี แล้วก็ตรงกับ ดี ซี ไอ พี ทรี นะคะและ เอช ดี อาร์ Vivid นะคะส่วนกระจกเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าแข็งแกร่งแบบกระจกที่หัวเว่ยเขาภาคภูมิใจนะเขาเรียกว่าคุนหลุนกลาสนี่ใครที่ไม่เคยดูไปดูซะนะดุดโยนลงพื้นไปไม่เป็นไรนะบอกให้แต่นี้ไม่โยนละพอไปต่อกันที่ชิปเซ็ตกันบ้างผู้ชม Qualcomm Snapdragon แปด Plus Generation ที่หนึ่งนะคะเป็นรุ่น สี่จี นะก็ต้องยอมรับว่ามันไม่รองรับ ห้าจี รวมถึงตัวของ จี พี ยู นะคะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็มาพร้อมกับ เอ ไอ ที่ทาง Qualcomm พัฒนาขึ้นมาเป็น Generation ที่ เจ็ด แล้วนั่นเองค่ะไปต่อที่กล้องหลังกันบ้างนะคะน้องหมีขาวของเรานี้นะคะกล้องหลังตัวความละเอียดหลักนะคะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะปรับค่า F แบบฮาร์ดแวร์นะคะ หนึ่งจุดสี่ จนถึง F สี่จุดศูนย์ แล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นรวมถึงเลนส์ telephoto นะคะตัวนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่ามีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแต่ว่าความน่าสนใจไปอยู่ที่ค่า aperture หรือว่ารูรับแสงนะคะที่สามารถปรับได้อยู่ที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง และนั่นทำให้ตัวเครื่องของรุ่นนี้สามารถที่จะถ่ายภาพในตอนซูมได้มีความคมชัดและมีการรับแสงได้ดีกว่าเลนส์ telephoto ของเจ้าอื่นค่อนข้างมากค่ะรวมถึงมี โอ ไอ เอส กันสั่นอีกด้วยแล้วก็กล้อง Ultra Wide นะคะให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลแหมให้น้อยไปหน่อยนะปะโทนอกจากนั้นนะผู้ชมตัวนี้ยังให้กล้องหน้าที่ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ สี่พันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบแปด วัตต์แล้วก็ตัวนี้รองรับ Wireless Huawei Super Charge นะคะที่ ห้าสิบ วัตต์อีกด้วยรวมถึงตัวของ ไอ พี Rating นะคะรอบนี้ให้มาที่ ไอ พี หกสิบแปด สามารถทนน้ำทนฝุ่นได้นั่นเองนะคะลงไปว่ายน้ำได้นิดหน่อยนะใช้เป็นอุบัติเหตุนะอย่าเอาไปแบบดำน้ำนะไม่ได้นะบอกไว้ก่อนครอบทับด้วยนะคะตัวของ Emotion ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสามจุดหนึ่ง นั่นเองค่ะส่วนราคายังไม่รู้นะคะยังไงลองดูคอมเมนต์ข้างล่างเอาจ้ะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิว่ามันมีความน่ารักมากๆเลยเรารู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่แบบน่ารักมากคือเราเวลาตอนนี้เราไปที่ประเทศจีนนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนใช้หัวเว่ยยังเยอะมากๆอยู่เลยนะแล้วก็แบบเออมันให้ เขาเรียกว่าอะไรนะให้ความรู้สึกที่แบบแบบยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วตัว P Series เนี่ยนะคะก็มีการจับมือก่อนหน้านี้เนี่ยเราคงรู้ว่าหัวเว่ยก็คือจับมือกับไลกาเนาะแต่ตอนที่ไม่ได้ใช้ไลกาแล้วเนี่ยเขาก็ไปทำระบบประมวลผลภาพมา X-Mate ได้ดูเรียกครั้งแรกสุดแล้วเราดูจำภาพได้ชัดคือ Mate ห้าสิบ Pro โอ้โหคือแบบว่า ดีมากบอกว่าเลิศนะดุดเอาไปไต้หวันเนี่ยอยู่เครื่องเดียวเนี่ยอยู่ทุกสภาวะทุกแบบดังนั้น X-Mate ก็พูดตรงๆว่าเป็นซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าของเดิมเลยนะนี่พูดตรงๆไม่ได้อวยนะเอาอยู่จริงๆนะใครนะดุดดูนะดุดเคยทำเทปนะใช่ไหม Mate ห้าสิบ Pro ไปดูได้คือเอาอยู่จริงๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีจริงก็บอกว่าดีจริงคราวนี้มาดูในตัวของสเปคของเขาในการใช้งานบ้างนะคะสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือว่าหัวเว่ยจะไม่รองรับ ห้าจี อันนี้ต้องต้องแจ้งให้ทราบตามนี้สองในเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆคุณจะต้องโหลดผ่านทั้งหมดสามช่องทางที่ดูจะแนะนำให้อย่างแรกก็คือ Huawei App Gallery นะคะตัวนี้นั่นเองซึ่งสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้มากมายนี่นะ Huawei App Gallery เนี่ยก็มีหลากหลายอย่างอย่างที่เราได้ทราบกันนะฮะว่าเออมันสามารถที่จะใช้งานพวกการโหลดแอปแอปธนาคารต่างๆได้นะฮะการช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนี่ยได้หมดในจุดนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้ตรงนี้เราอยากใช้แอปอื่นอีกมันก็จะมีวิธีนะฮะเรียกว่าวิธีที่จะพลิกผันก็คือการใช้ G-Box กับ G-Space ก็แจ้งให้ทราบนะฮะว่ามันต้องเป็นแบบนั้นถึงว่ามันจะไม่ใช่เขาเรียกว่ามันเป็นวิธีทดแทนอะหรือบางคนจะไปโหลด เอ พี เค พี เอามาใช้ก็ได้นะฮะอันนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนก็มีการยืนยันว่าปลอดภัยแน่ๆแต่ก็อะไรก็บอกคนได้นะลูกก็ไม่ได้การันตีเพราะว่าอะไรที่ปลอดภัยก็ต้องจะมาจาก Play Store เป็นหลักใช่ไหมคราวนี้แอปที่มันโหลดจาก G-Box G-Space อะมันเป็นแอปจาก Play Store แน่ๆดังนั้นอันนี้ปลอดภัยแต่ว่าตอน sign in ตัวอีเมลเราเข้าไปเนี่ยแนะนำนะว่าให้ทุกคนทำเขาเรียกว่า two factor ไว้หรือว่าใส่รหัสซ้อนไว้สองอันนะคะเพื่อจะแบบให้เราใส่ โอ ที พี หรือใส่รหัสยืนยันอันนี้ก็จะปลอดภัยเหมือนกับเนี่ยเราให้เพื่อนเรารู้อะสมมติเราบอกคุณเลยว่าเอ้ยตากล้องรหัสฉันคือ เอ บี ซี หนึ่ง สอง สาม นะแล้วเขาก็ sign in เข้ามาปุ๊บเนี่ยยังไงมันต้องขึ้นเครื่องของคุณว่าเออเนี่ยมีคนพยายามจะ sign in นะใช่คุณหรือเปล่าก่อนอยู่ดีอันนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยขึ้นก็จะใช้งานได้นะฮะดังนั้น แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้มีตัว Play Store แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้พวกนี้ทดแทนได้สำหรับคนที่ต้องการจะใช้จริงๆนั่นเองค่ะสิ่งที่เราชอบอย่างที่พูดไปว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยซื้อสิบเครื่องด้านหลังไม่เหมือนกันสักเครื่องอันนี้คือดีนะดูไปลองทดสอบมาแล้วไปจับมาเออว่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆด้วยนะแล้วก็ตรงเนี้ยหน้าน้องก็เหมือนหมีขาวมากจริงๆเน่บางคนบอกเหมือนหมีโคอาล่าบางคนบอกเหมือนหมีขาวเออแต่มันแล้วว่ามันก็เป็นความน่ารักพิเศษดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเหมือนเริ่มเลยตรงกลางนี่คือเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ใช่หนึ่งนิ้วนะดูลองเช็คดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่หนึ่งนิ้วแต่ว่ามันใหญ่อะแล้วก็ดีไซน์มันมันดูสมมาตรดีเหมือนกันทั้งที่มันมีเลนส์ที่ไม่เท่ากันเพราะมันมี telephoto มี ultra wide แล้วก็มีหลักใช่ไหมก้าว่าสองอันเนี้ยโอเคคราวนี้จุดพิเศษของมันเนี่ยมีหลายอย่างมากในตัวกล้องเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะพูดถึงตัวของซอฟต์แวร์และการใช้งานนิดนึงแล้วกันสำหรับซอฟต์แวร์การใช้งานเนี่ยความเสถียรเนี่ยแน่นอนว่าดีอยู่แล้วนดุจได้ลองใช้ดูก็คือสมเป็นหัวเว่ยอ่ะก็คือยังมีความแบบนิ่งมีความเรียบร้อยในรูปแบบของ ยู ไอ การออกแบบดีไซน์ต่างๆอันเนี้ยยังคงดีอยู่เสมอนะฮะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปเลยยังคงเป็นหัวเว่ยที่เรารู้จักเพียงแต่ว่าการใช้งานเนี่ยโดยทั่วๆไปมันสมบูรณ์แบบนะไร้ที่ติเพียงแต่ว่าไอการที่เราต้องใช้ G-Space กับ G-Box นี่แหละที่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันมีความไม่ค่อยเสถียรอยู่หลายครั้งการแจ้งเตือนก็ไม่ได้ดีมากนักสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องบอกไปตามตรงว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันไปผ่านคือ G-Box กับ G-Space มันคล้ายๆกับการสร้าง Virtual ขึ้นมา นึกไม่ออกให้นึกถึง BlueStack นึกถึง Nox Player แล้วก็พวก แอล ดี Player ที่มันเป็นคล้ายๆกับ Emulator อ่ะต้องบอกว่าเป็น Emulator มันสร้างขึ้นมาปุ๊บมันก็จะจำลองว่าเหมือนมี Android ตัวหนึ่งเปิดขึ้นอยู่บนบนโทรศัพท์เราทีหนึ่งแล้วก็สามารถใช้งานได้แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยเราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันไม่ได้เสียมากมายนักนะฮะมันยังใช้ได้แต่ถ้าเป็นแอปหลักของเขานี่ถ้าเป็นแอปของทางหัวเว่ยที่ให้มาโดยตรงไม่ว่าจะเป็นพวกอของเขาเองอะทั้งหมดนะฮะ Wallet Note หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย Huawei Health อะไรเงี้ยสบายเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมี Google ขึ้นมาเต็มเลยคือหมายถึงว่าอันเนี้ยทุกอย่างมันถูกโหลดออกมาจาก G-Box ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้งานได้แต่การแจ้งเตือนอะต้องหมั่นเข้าไปหน่อยก็คือหมั่นเข้าไปกดดูบ้างอะไรบ้างเพราะมันไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นนดุจจะเข้า YouTube นดุจก็เข้าไปเลยป้าบเขาให้ โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบก็คือเข้าได้ใช้งานได้ปกติก็คือนี่คือแอป YouTube จริงๆเลยนะคะหรือว่าคุณอยากจะเข้า Google Map ปึ๊บ คุณก็สามารถใช้งานได้นะคะตัวฉันอยู่ที่ใดนี่นะคะก็กดเลยค่ะอนุญาตปุ๊บดึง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 ฉันมาแล้วแบบนี้เป็นต้นแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามันสามารถใช้งานได้แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ใช้ได้โอเค understand เนาะโอเคนี่คือการรีวิวแบบจริงๆเลยคุณผู้ชมคือมันใช้ได้แต่มันไม่ได้เสถียรมากนะคะแล้วบางทีแบบ Facebook เนี้ยคือต้องเข้าไปก่อนแล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันจะโหลดตุ้ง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 กลับมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องบอกแต่ถ้าใจมันรักหัวเว่ยจริงๆเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะคะโอเค ไปต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องของจอภาพแล้วก็การ entertain เรานะมันจะเป็นเรื่องของลำโพงอะไรต่างๆนะคะจอภาพของรุ่นนี้เนี่ยมีความสวยงามดีอยู่แล้วอย่างที่เราได้ทราบกันสีเนี่ยไม่แสบตา เลยนะคะย้ำว่าไม่แสบตาเลยสบายตาเหลือเกินโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะแบบมันทำออกมาแบบจูนสีออกมาได้ดูมีคลาสมากๆเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้สีจอสดใสเนี่ยก็ทำได้นะฮะก็ปรับได้เหมือนกันอันนี้ก็สีก็จะปรี๊ดขึ้นมาเลยปรี๊ดแบบปรี๊ดขึ้นมาเลยนะคะแต่รู้ว่าสีปกติเขาอะสวยนะก็คือสีที่เป็นตัวปกติของเขาอะเราว่าเออมันดูมีมีระดับมีคลาสดีแต่ก็แล้วแต่คนชอบคืออยากดูหนังปุ๊บคุณจะปรับก็ได้นะปรับไปที่สดใสก็โอเคเหมือนกันนะคะแล้วข้างล่างก็จะมีพวกโหมดพวก temperature ต่างๆเนาะอุณหภูมิต่างๆตรงนี้ให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันนี่อันนี้บอกเลยว่าในเรื่องของสีสันจอเราชอบแล้วก็ refresh rate ค่อนข้างนิ่งด้วยหมายถึงว่าถ้าเราปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์เขาเอาอยู่นะไม่มีอาการแบบกึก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 เท่าไหร่ทำออกมาได้ดีมากๆลื่นเนียนตา smooth ลื่นไหลกระชากจิตกระชากใจแถมยังมีฟีเจอร์ที่เข้ากับอุปกรณ์ของหัวเว่ยเนี่ยได้เยอะมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยไม่ชอบเอาซะมากๆเลยก็คือหัวเว่ยเนี่ยทำหัวเว่ยแชร์ออกมานี่ ซึ่งหัวเว่ยแชร์เนี่ยก็ดีใช่ไหมครับมันเป็นการส่งไฟล์ผ่านทางหัวเว่ยด้วยกันใช่มันดีถูกต้องแต่ปัญหาของมันคืออะไรคุณผู้ชมรู้ไหมปัญหาของมันก็คือว่าเวลาเราอยากจะแชร์ภาพไปให้เพื่อนเนี่ยปกติเราก็ใช้หัวเว่ยแชร์ได้ถ้าเพื่อนเราใช้หัวเว่ยใช่ไหมคะแต่ถ้าเพื่อนเราไม่ได้ใช้หัวเว่ยเราก็ต้องส่งด้วยบลูทูธใช่ไหมบลูทูธไปแต่ปกติแล้วเนี่ย Android มันจะมีอะไรเอ่ย Nearby Share แต่หัวเว่ยเอาออกนะคะเอา Nearby Share เนี่ยออกไปนั่นทำให้เราไม่สามารถที่จะส่งไฟล์ผ่าน Nearby Share ได้แต่จะต้องส่งผ่าน Huawei Share เท่านั้นนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนเราไม่มี Huawei Share ซึ่งไม่มีอยู่แล้วถ้าเพื่อนเราไม่ใช่ Huawei Game over อันนี้ต้องบอกเลยนะดุจเจอประสบการณ์ตรงพูดได้แน่นอนเนี่ยก็คือแอปทั้งหมดที่เขาส่งไปได้เห็นปะซึ่งมันก็ไม่มีเห็นไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเรา back ดูเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีทางไหนที่จะส่งไปได้เลยนอกจากบลูทูธกับ Huawei Share เท่านั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะบอกคุณผู้ชมว่านั่นแหละมันไม่ได้อันนี้เราก็งงเหมือนกันว่าเราพยายามหามากนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะแล้วฉันจะใช้มันได้ยังไงนะอะไรแบบนี้นะคะก็จะมี Wi-Fi Direct ให้ใช้กันแต่ Wi-Fi Direct สมัยนี้ก็ Wi-Fi Direct แล้วดูก็ไม่ค่อยถนัดแล้วอะเหมือนเหมือนเมื่อก่อนมันส่งไฟล์ข้ามไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเข้าไปปุ๊บก็จะเจอแต่การแบบวิ่งเข้าจอเข้าอะไรไปบางคนบอกเอาโหลดแอปเพิ่มสิอ่าอันนั้นมันก็ได้คุณจะใช้ Send Anywhere ก็ได้คุณจะใช้ Super Beam คุณจะใช้อะไรก็ได้แต่นั่นคือการโหลดเพิ่มนั่นคือการที่จะต้องเจอโฆษณาในแอป Third Party เข้าใจยูโรเออดังนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้ามันมีมาให้เหมือนเดิมก็จะดีมากอืมไปต่อกันที่ในเรื่องของลำโพงบ้างนะคะรุ่นนี้จะมีลำโพงอยู่ด้านบนนี่นะคะลำโพงจะอยู่บนนี้นะคะแล้วก็นี่คืออินฟราเรดดีมากลำโพงใช่ไหมก็จะมีลำโพงสองด้านแบบนี้อ่านะคะมีลำโพงนะคะตรงนี้ด้วยแต่ไม่มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะดังนั้นเวลาที่เราฟังเพลงหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดีมาก โอเคอันนี้เนี่ยเสียงลำโพงเนี่ยทึบแต่ว่าโปร่งเคลียร์ด้วยในเวลาเดียวกัน อันนี้นะคุณผู้ชมก็คือแบบสีดีมากแล้วก็ลำโพงเสียงดีมาก ดังดีเลยอะแล้วก็น้ำหนักดีมากหมายถึงว่าน้ำหนักของเสียงนะคือดีมากเป็นโทรศัพท์ที่มีเสียงลำโพงที่ดีใช้ได้เลยอันนี้เราก็เปิดจาก YouTube เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเปิดจาก YouTube ไม่ YouTube ตรงไหนอะ YouTube ชัดๆนะคะดังนั้นอันนี้เราบอกกันว่าในเรื่องของเสียงลำโพงเนี่ยดีมากเลยนะคะดีมากๆเลยแล้วก็เราว่าเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงตัวหนึ่งแหละที่มีเสียงลำโพงที่ค่อนข้างจะดีคือทึบทุ้มๆหน่อยแต่ว่าตัวเสียงเนี่ยค่อนข้างเคลียร์ใช้ได้ ดีนะเสียงบอกว่าไม่แพ้พวกสมาร์ทโฟนตัวท็อปๆเลยแหละเสียงค่อนข้างดีเลยส่วนกล้องถ่ายภาพนะคะรอบนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ที่น่าสนใจก็คือการปรับค่ารูรับแสงแบบ physical นะคะก็คือการปรับค่ารูรับแสงที่ปรับจากฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ปรับจากซอฟต์แวร์ปกติเราใช้ซอฟต์แวร์ปรับแบบค่า F อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ปรับจากฮาร์ดแวร์ซึ่งผลที่ได้มันก็จะได้ภาพที่มีการเบลอที่มาจากฮาร์ดแวร์ที่ดีรวมถึงพวกดวงไฟต่างๆที่เราเห็นพวกหลอดไฟมันจะกลายเป็นประกายแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรภาษาตากล้องเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นแฉกๆอ่ะไฟแฉกๆอ่ะไอ้อย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่ฮาร์ดแวร์ทำได้แต่ว่าซอฟต์แวร์ทำไม่ได้ซึ่งหัวเว่ยทำได้ดีมากแต่ว่าภาพถ่ายที่เราได้ดูกันอยู่ตอนนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมขึ้นอยู่บนหน้าจอจะเห็นว่าโอเคมันสวยงามแหละมันยอดเยี่ยมแล้วมันถ่ายง่ายมากๆเพราะว่าหัวเว่ยเก่งเรื่องกล้องมากๆอยู่แล้วเซนเซอร์ตัวใหม่ของเขา อาร์ วาย วาย บี ที่มาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยไม่ติดเหลืองแล้วทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆเนี่ยนะคะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากคือการใช้กล้อง telephoto ที่มีค่าเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดห้า หมายถึงว่าเป็นระยะ optical start ของเขาเนี่ยสตาร์ทที่ สามจุดห้า เห็นเลขไหมครับจะเป็นเลข สามจุดห้า นี่คือการปรับค่ารูรับแสงนะคะที่สามารถเริ่มต้นจากเลนส์ telephoto ได้นะคะแล้วก็เลนส์หลักได้แบบนี้นะคะสองเลนส์แล้วก็มันก็ยังสามารถซูมได้นะคะหนึ่งร้อยเท่าซูมไปเลยนะคะหนึ่งร้อยเท่า แบบนี้โอเคนะฮะซูมร้อยหนึ่งนะฮะอันนี้นับจากเลนส์ปกติเนาะแล้วก็พอเป็นเนี่ยพอดูนะพอ สามจุดห้า ปุ๊บเลนส์มันจะเปลี่ยนระยะเห็นไหมปุ๊บมันเปลี่ยนเลยปุ๊บเห็นไหม นี่นะคะแสดงว่าระยะ optical เนี่ยสตาร์ทที่ สามจุดห้า แล้วก็เป็นเลนส์ที่ไม่ได้แบบปกติจะมี telephoto สองตัวถ้าเป็นเน้นซูมแสดงว่าถ้าเกิดว่า telephoto ที่เน้นถ่ายที่ สามจุดห้า แบบนี้เน้นถ่ายภาพบุคคลเป็นหลักก่อนนะคะอย่างที่สองก็คือเอาไปถ่าย macro ได้ถ้าโลกนี้มีกล้อง macro อยู่สามแบบคือแบบเลนส์ macro ปกติเลนส์ ultra wide และก็เลนส์ telephoto เลนส์ telephoto ดีกว่าสองตัวนั้นประมาณห้าร้อยเท่าได้เชื่อดูสิเพราะหลายคนคิดว่าเอ้ยเลนส์ macro นี่บ่นเสมอเลยว่าใส่มาทำเพื่อ macro สองล้าน macro ห้าล้านแล้วก็พอถ่ายปุ๊บคือแบบไม่ได้ชัดอะไรเลยกลับกันนะฮะมือถือที่ใส่กล้อง telephoto มักจะเป็นมือถือที่มีคุณภาพสูงนั่นหมายความว่าเลนส์ telephoto จะมีคุณภาพสูงเมื่อคุณไปถ่าย macro คุณจะได้ภาพสวยแบบนี้ค่ะ นี่จัดไปหนูสวยงามตระการตามากแล้วก็ค่า F เนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง รับแสงได้มากสว่างนะคะสดใสสวยงามว้าวซ่ากระชากใจเรียกได้ว่าดีเยี่ยมนะคะใครที่อยากจะได้มือถือแนวๆนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพที่ทางหัวเว่ยทำมารอบนี้เนี่ยก็คือการถ่ายภาพในทุกระยะได้เป็นอย่างดีแต่อาจจะไม่มีตัว optical ที่ไกลแบบสิบเท่าตรงนี้ก็ไม่มีตัว periscope แหละว่าง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ถ่ายแบบนั้นบางคนก็ถามว่าไปซูมทำอะไรเรื่องซูมเนี่ยมันว่ากันไม่ได้เพราะมันใช้กันเยอะหลากหลายมากแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยซูมได้ร้อยเท่า สามจุดห้า ก็เป็นอะไรที่เป็นระยะในการถ่ายบุคคลที่ดีนะฮะใช้ได้ค่ะและนี่คือประโยชน์นะของกล้องหลักของเขาแล้วก็กล้อง telephoto ที่สามารถปรับตั้งค่าในตัวของรูรับแสงได้ด้วยตัวเองค่ะไปดูตัวอย่างกล้อง ultra wide กันนิดนึงไปตัวกล้อง ultra wide เนี่ยจริงๆแล้วภาพเนี่ยดีใช้ได้นะคะแค่เสียดายว่าความละเอียดมันน้อยไปหน่อยหนึ่งเพราะถ้าเทียบกับเรือธงแล้วเนี่ยมันน่าจะสตาร์ทที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ล้านพิกเซลได้นะฮะอันนี้ก็เสียดายนิดนึงจริงๆที่ไม่สามารถให้กล้อง ultra wide ที่ความละเอียดสูงมาได้แต่ว่าคุณภาพที่ถ่ายออกมาก็ถือว่าใช้ได้ ไม่แย่เลยค่ะมาถึงตัวกล้องหน้ากันบ้างนะคะ กล้องหน้าตัวนี้นะคะมันจะมีให้เราเล่นตั้งแต่แบบเลนส์กว้าง ซึ่งอันนี้เราชอบมาก คือมันสตาร์ทจากเลนส์วายมาก่อนนะ แล้วมันก็ค่อยมาปรับเป็น หนึ่งเอ็กซ์ ได้ อันนี้มีข้อดียังไงบ้าง ก็คือเวลาเราถ่ายหน้าเราหน้าเราจะไม่บานอีกต่อไปนั่นเองนะคะ เนี่ยผู้ชมคือกล้องเนี่ยมันจะมี ultra wide ก่อนกว้างมากเลย นี่กล้องหน้านะโธ่นะฮะแล้วก็ซูมเข้ามาแล้วก็เป็นระยะนี้ ตัวอย่างภาพถ่ายคือให้ดูเลยแล้วกันจะเห็นว่าตัวอย่างภาพถ่ายก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะฮะในเรื่องของกล้องหน้าที่ให้มาก็มีความเป็นเอเลี่ยนนรกเยอะมากหัวเว่ยเก่งขึ้นเยอะมากนะฮะในเรื่องของความเป็นเอเลี่ยนที่หายไปเนี่ยดีมากเลยเมื่อก่อนนี้แบบใครใครเคยใช้มือถือหัวเว่ยรุ่นแรกๆนะสมัยรุ่นแบบโนวารุ่น จี อาร์ ห้า อะไรเงี้ยคือแบบคุณจะเห็นว่าตาคุณจะโตๆแบบหน้าจะขาวๆเป็นเป็นรีบๆอะไรเงี้ยอันนี้คือดูเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะมากแล้วตอนที่หลุดไปไต้หวันนะคือกล้องหน้าหัวเว่ยเอาอยู่หมดมีเลนส์กว้างมีอะไรได้หมดเพียงแต่ว่าในที่แสงน้อยเนี่ยมันอาจจะ noise เยอะหน่อยเท่านั้นเองแต่รวมๆเนี่ยมันทำได้ดีมากๆแล้วเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอแล้วหน้าไม่บานนะเพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าถ่ายปุ๊บเปิดกันสั่นปุ๊บมันจะ crop เข้าไปอีกใช่ไหมหน้าบานหมดคุณผู้ชมลองเปิดกล้องหน้าแบบแบบหลายๆเจ้าขึ้นมาสิของทางฝั่ง Android อ่ะเห็นว่าหน้าค่อนข้างบานมากๆส่วนความน่าสนใจก็คือกล้องหน้าของรุ่นนี้นะผู้ชมอัด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ปรบมือสิฮะรออะไรกันอยู่ ไหนหลายๆเจ้าทำอะไรเอ่ย Full เอช ดี สามสิบ เฟรม นี่พี่แกจัด โฟร์ เค หกสิบ ให้ในกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังด้วย อือหือสะเดวไปเลยพี่น้องจ๋าพอเราใช้กล้องหน้าแบบ wide สมมติเราปรับไปที่ตัว W เนี่ยก็คือตัว wide ใช่ไหมกล้องหน้าคุณก็ยังเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมอยู่ นี่คือสิ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกสภาวะจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากมากเลยนะ คือใครที่เป็นสาย vlog นะ สมัยนี้ยุคนี้อะไรสำคัญที่สุดคุณผู้ชมการถ่ายวิดีโอเพราะอะไร TikTok ใช่ไหม TikToker เต็มโลกไปหมดแล้ว ซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าโลกหมุนไปทางนี้ดังนั้นกล้องหน้าที่มีคุณภาพสูงๆความละเอียดเยอะๆนะคะแล้วก็มุมกว้างๆจะทำให้คนที่ใช้พวกนี้เนี่ยรักมากๆ แล้วเราเชื่อเหลือเกินว่าในยุคที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในงานวิดีโอเนี่ยมือถือที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังจะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ แล้วหัวเว่ยรุ่นนี้มันให้มาครบหมดเหมือนเขาเข้าใจอ่ะคือเทรนด์ที่เมืองจีนอ่ะ TikTok มาจากจีนเราพูดตรงๆเทรนด์ต่างๆที่เป็นเรื่องเซลฟี่ถ่ายวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่ที่เมืองไทยเราดังๆหลายๆคนเนี่ยก็มีแนวทางมาจากประเทศจีนนะดังนั้นทุกอย่างที่มันเป็นเทรนด์มาก่อนบางทีเราว่าหัวเว่ยเขามองขาดในจุดนี้เหมือนกันนะว่าเออว่าก็เทรนด์โลกเนี่ยมันไปทางนี้ไงดังนั้นเราต้องทำมือถือที่มันไปทางนี้ได้เราก็คิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากและในขณะที่หลายๆเจ้ายังให้กล้องหน้าแบบ Full เอช ดี สามสิบ ที่ถ่ายออกมาแล้วยังไงก็แตกเศษแสงก็ฟุ้งอะไรเงี้ย เข้าใจใช่ไหมดังนั้นเราคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีงามมากๆเลยของหัวเว่ยรุ่นนี้ค่ะกล้องนั่นเองค่ะอย่างเราบอกไปว่าแม้จะมีความเสียดายไปบ้างว่ากล้อง ultra wide จะให้มันน้อยไปหน่อยแต่ก็ยังมีมาให้เรานะแล้วก็ใช้ได้ทุกสภาวะนะคะโอเคต่อมาในเรื่องของความร้อนแบตเตอรี่ในการเล่นเกมมาแล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องหัวเว่ยต้องพูดเรื่องกล้องก่อนเลยสำหรับการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่า Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่งเนี่ยนะคะมันถูกผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี นะคะซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่จริงๆแล้วตอนเป็นแปด Gen หนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างมีความร้อนสูงเลยแต่แปด Plus Gen หนึ่งเนี่ยก็ยังร้อนอยู่เหมือนกันนะคะตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะร้อนชัดๆเหมือนกันเลยกับหลายๆยี่ห้อที่เป็น Snapdragon แปด Generation ขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราใช้กล้องเปิดกล้องแป๊บๆเนี่ยเครื่องอุ่นแล้วเปิดกล้องแป๊บๆเนี่ยเครื่องเริ่มมีความร้อนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องแจ้งให้ทราบว่าเออมันมันเป็นประมาณนี้นะในเรื่องความร้อนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแหมมันรีวิวยากเหมือนกันนะคือถ้าเอาเกมหลักจากหัวเว่ยเลยเนี่ยก็จะมี Ragnarok Origin หรืออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งสามารถ โหลดได้ก็เกมดังๆหลายๆเกม Asphalt ไนน์ อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าทุกเกมที่คุณโหลดจาก Huawei App Gallery จะต้อง sign in ด้วย Huawei ไอ ดี เท่านั้นหรือ Facebook ก็ได้แล้วแต่นะคะหรือจะเป็น ไอ ดี เฉพาะของเกมอย่างเช่นพวกมีมี Hoyo อ่ะ HoYoverse ของเขาก็จะมี ไอ ดี เฉพาะเขาใช่ไหมอันนี้ก็จะได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเกมจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบางครั้งเกมใน Huawei App Gallery เนี่ยมันน้อยพอเราไปโหลดใน G-Box ซึ่งก็จะมีเยอะปกติ อย่างเราเข้าไปโหลดในพวก G-Space อะไรเงี้ยก็จะมีเกมเต็มเลยคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าหลายๆเกมเนี่ยต้องบอกกันว่ามันล็อกอินไม่ได้ ช่วงนี้ล็อกอินไม่ได้เยอะเลยนะเราก็ไม่รู้จะรีวิวเกมยังไงเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆเกมอ่ะพอเราใช้พวก emulator เข้าไปอย่างพวก G-Box G-Space ปุ๊บเนี่ยมันเด้งออกมาเลย มันไม่สามารถเล่นได้หลายๆเกมเลยนะ แต่ว่าหลายๆเกมก็เล่นได้แหละ คือแต่เราไม่สามารถการันตีได้เพราะเกมมันมีเป็นโอ้โหเป็นเป็นแสนเกมอ่ะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเกมไหนมันเล่นได้บ้าง แต่ว่าเกมหลักๆใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเด้งออกมานะฮะแต่ถ้าเป็นเกมกลางๆส่วนใหญ่จะเล่นได้หมดเลย อย่างเช่นพวก Cloud Song Blade and Soul พวกเนี้ยเล่นได้หมดเลยนะฮะก็ไม่รู้กันว่าทำไม คราวนี้ต่อมาที่เรื่องแบตเตอรี่นะคะหลายๆคนกังวลใจมากเพราะแบตเตอรี่เขาให้มาแค่ สี่พันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นตัวเลขที่หลายๆคนมองว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช่เลข ห้าพัน อืมจริงแล้วตัวเลขมันก็อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะแต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยถือว่าอึดใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับหัวเว่ยนะคะเป็นโทรศัพท์ที่ standby แล้วแบตไม่ค่อยลดสมมติเราปิดเครื่องไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็วางไว้อย่างเงี้ยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแบตจะไม่ค่อยกระดิกสักเท่าไหร่แต่เวลาเราเล่นก็ไม่ได้ลดเยอะนะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะดูไม่ได้เยอะมากแต่เวลาใช้งานจริงๆปุ๊บเนี่ยเออกลับควบคุมแบตเตอรี่ได้ดีกว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งในสาเหตุนั้นคือหนึ่งมันไม่มี ห้าจี ก็ต้องบอกตรงนี้ว่าพอมันไม่มี ห้าจี ซึ่งเป็นตัวที่กินแบตที่สุดมันก็จะประหยัดแบตได้เยอะอืมนะแล้วก็ชาร์จเร็วนี่ต้องเปิดให้ดูคุณผู้ชมคือเราเนี่ยอยากเปิดให้ดูมากเพราะมัน มันแปลกคือในกล่องเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีเคสใช่ไหมแต่ว่านี่ค่ะความเจ๋งอยู่นี่นี่นะคะหัวชาร์จเขาเนี่ยแปลกใหม่มาก แปดสิบแปด วัตต์แต่ว่ามีหัว Type A กับ Type C มาให้กับเราแล้วเปลี่ยนสีด้วยปกติหัวเว่ยตรงเป็นสีม่วงนะแต่นี้เนี่ยเปลี่ยนละเป็นสีส้มโอ้โหแล้วแต่ว่าสายนี่ให้มาเนี่ยเส้นเดียวนะสายเป็น Type C นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็น Type A สายยาวมากนะคะนี่นะคะก็จะเป็นหัว Type C ข้างหนึ่งแล้วก็ Type A ข้างหนึ่งแต่ทำไมทำไมพี่เขาไม่แถม C to C มาให้อีกสักเส้นเนาะเขาอาจจะคิดว่าเออก็แต่สายหัวเว่ยถ้าดูจะไม่ผิดนะคือมันใช้สายอะไรก็ได้อะแต่ว่านี่พอมาเป็นหัวชาร์จ แปดสิบแปด วัตต์ปุ๊บเนี่ยคุณต้องดูที่หัวชาร์จนะคะตรงสายเนี่ยจะเขียนเลยว่าเป็นสาย หก เอ หก แอมป์ปกติแล้วเนี่ยนะสายที่ชาร์จเร็วๆเนี่ยนะคะก็ใช้เป็น ห้า แอมป์กันแต่อันเนี้ยกำลังไฟมันเยอะขึ้นเป็น แปดสิบแปด วัตต์มันก็เลยกลายเป็นสาย หก แอมป์เออแบบนี้ก็โอเคนะคะถือว่าแปลกใหม่มากก็คือว่าเพื่อคุณมีสาย Type A หรือว่าสาย Type C เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบนี้ดีโอเคสรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รุ่นนี้นะก็ต้องเราได้พูดไปหมดเราพูดค่อนข้างละเอียดมากๆแต่ว่าเราว่ามันเป็นมือถือที่มีฮาร์ดแวร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วก็เข้าใจรวมถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันอาจจะมีบางอย่างมากที่เป็นข้อจำกัดแล้วก็ข้อที่ต้องบอกว่าเป็นน่าเสียดายและเป็นจุดเสียจุดพิจารณาที่เราก็ได้แจ้งให้ทราบไปตลอดโดยไม่หมกเม็ดใดๆการรีวิวเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเนี่ยนะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการใช้งานต่างๆซึ่งวันนี้เราคิดว่าเรารีวิวได้อย่างตรงไปตรงมาและเราบอกเลยว่า Huawei P หกสิบ Pro รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีฮาร์ดแวร์ดีมากๆ การจับถือนะคะ หรือว่าสัมผัสต่างๆตัวเครื่องเนี่ยดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะให้ความรู้สึกที่ดีมากๆในการใช้งานต่างๆนะคะฮาร์ดแวร์ให้มาครบครันหมดนะคะกล้องสวยงามแล้วก็เครื่องเร็วแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะคะชาร์จเร็วก็มีดีมากรวมถึงที่สำคัญมัน ทนน้ำทนฝุ่นได้นะคะ ไอ พี rating มีก็สามารถใช้ได้ทุกสภาวะค่ะ และนี่คือรีวิว HUAWEI P หกสิบ Pro นั่นเองนะคะ ใครชอบก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ ราคาใส่ไว้คอมเมนต์ข้างล่างค่ะ สวัสดีเราเจอกันใหม่เทปหน้านะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ โอยาสมิไปแล้วค่ะ พร้อมกับน้องหมีขาวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย